สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของสตีฟบอมเมอร์หน่อยครับผมรู้ดีครับว่านี่จะไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจับตามองเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของ เอ็น บี เอ Final แต่ว่าผมเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าผมไม่ค่อยได้สนใจ เอ็น บี เอ Final ในปีนี้สักเท่าไหร่อาจจะด้วยเรตติ้งผมอาจจะไม่ใช่คนดูบาสแบบจริงจังขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าผมดูผมดูแบบผ่านๆอ่ะผมดูแบบนั่งดูเฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีอารมณ์ในการไลฟ์อะไรเลยมันก็เลยทำให้ผมคิดนะครับว่าเอ๊ะมันมีเรื่องอื่นอีกไหมในวงการบาสที่เราอยากจะนำเสนอนะครับแล้วผมก็เลยไปหาอ่านนู่นอ่านนี่ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็มีอยู่เรื่องนึงครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของสตีฟบอมเมอร์เจ้าของทีม แอล เอ Clippers เอาจริงๆนะตอนนี้หลายคนอาจจะมองภาพจำพูดถึงมาร์คคิวแบนเจ้าของทีม Dallas Mavericks คนก่อนนะครับที่บอกว่าโอ้โหเป็นเจ้าของทีมที่ดีเป็นคนที่ใส่ใจนักกีฬาใส่ใจทีมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเลิกแล้วไงหมายถึงว่าไม่ได้เป็นเจ้าของทีมหลักๆขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะมีส่วนร่วมอยู่ก็ตามแต่ว่าเจ้าของทีมที่กำลังเป็นที่พูดถึงแล้วก็ตั้งใจปั้นทีมมากๆอย่างสตีฟบอมเมอร์เนี่ยผมว่าเนี่ยเขาควรได้เครดิตมากกว่านี้ครับก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าแกเนี่ยมีความอินกับทีมมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งตั้งแต่ตอนที่เขาซื้อทีมมาเลยนะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของทีมของทีม แอล เอ Clippers ชื่อว่าคุณสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเนี่ยเป็นเจ้าของทีมที่ใช้คำว่าเฮียได้เลยเป็นเจ้าของทีมที่บัดซบที่สุดเท่าที่ เอ็น บี เอ เคยมีมาคนหนึ่งเลยนะครับนอกจากเขาจะไม่ค่อยสนใจทีมแล้วเนี่ยตัวเขายังเป็นพวกเหยียดสีผิวอีกต่างหากและอย่างที่เราทราบกันดีครับว่า เอ็น บี เอ เนี่ยมันเป็นลีกของคนดำคือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนผิวดำครับแต่ว่าตัวโดนัลด์สเตอร์ลิงเนี่ยกลับเป็นพวกเหยียดสีผิวแล้วก็ไม่ชอบคนดำมากๆไม่ชอบถึงขั้นว่ามันมีครั้งหนึ่งครับเมียของเขาเนี่ยไปขอเมจิกจอห์นสันนักบาสระดับตำนานของ เอ็น บี เอ ไปขอถ่ายรูปนะพอไปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บลง อินสตาแกรมโดนัลด์สเตอร์ลิงเดินไปหาเมียเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ในข่าวบอกว่าตอนนั้นเป็นแค่แฟนสาวนะไม่ใช่เมียนะเป็นแค่แฟนเฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้แต่งงานนะคือเอาสไตล์ชีวิตคนรวยนะครับมีแฟนก็แล้วกันนะก็บอกว่าเฮ้ยจะไปขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันน่าเกลียดทำไมต้องไปขอถ่ายรูปกับพวกชนกลุ่มน้อยแบบนั้นด้วยล่ะคือเขาใช้คำว่าชนกลุ่มน้อยกับเมจิกจอห์นสันคือตอนที่ข่าวออกมาทุกคนก็แบบเฮ้ยนี่มันเมจิกจอห์นสันนะเว้ยแล้วเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันก็เกิดในปี สองพันสิบสี่ ครับมันเป็นปีที่ทุกอย่างมัน civilization แล้วคือโลกมันเปิดแล้วพี่พี่ยังจะมาเหยียดสีผิวยังคิดว่าคนดำเนี่ยเขาเป็นทาสกันอยู่เหรอเนี่ยครับมันก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายครับแล้วมันก็ยังมีคลิปหลุดด้วยนะครับตอนที่โดนัลด์สเตอร์ลิงเนี่ยไปว่าแฟนสาวของตัวเองนะครับบอกว่าเนี่ยเธอจะไปมีอะไรกับคนดำก็ได้จะไปทำอะไรจะไปกินข้าวดูหนังจะไปจิ๊จี้จิ๊จี้ใส่กันอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ขออย่างเดียวอย่าเอาเรื่องนี้ออกมาเป็นสาธารณะเธอไม่อายบ้างหรือไงที่เธอไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนดำน่ะเฮ้ยดูสิครับคลิปเสียงมาแบบนี้คือแบบนั่นแหละครับอย่างที่บอกไปครับโดนด่ายับแล้วนอกจากผลงานทีมจะห่วยจะดูถูกคนดำตัวเขาเนี่ยยังดูถูกคนด้วยครับเอาจริงมันก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่าเบลคกิฟฟินเนี่ยอะเบลคกิฟฟินเนี่ยเป็นรับอันดับหนึ่งนะครับที่เข้ามาอยู่ทีม แอล เอ Clippers ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นคนดำไหมอาจจะใช้คำว่าลูกเสี้ยวไหมอ่าแต่ว่ามีเชื้อคนดำนะครับทีเนี้ยตอนที่เบลคกิฟฟินถูกรับอันดับหนึ่งเข้ามาในทีมเนี่ยโดนัลด์สเตอร์ลิงก็ไปจัดปาร์ตี้ครับที่ชื่อว่า White Party ปาร์ตี้คนขาวคือไอ้ปาร์ตี้คนขาวนี้เนี่ยคือทุกคนน่ะใส่ชุดขาวครับตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ อ เพราะว่ามันแบบธีมใส่ชุดขาวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เว้ยความจริงแล้วก็คือทุกคนในนั้นเนี่ยที่มาร่วมงานเนี่ยเป็นคนผิวขาวหมดเลย ไม่มีผิวเหลืองไม่มีผิวดำไม่มีไม่มีชาติผิวอย่างอื่นเลยมันก็เลยน่าจะเป็นปาร์ตี้คนขาวที่หมายถึงคนขาวแบบคนขาวจริงๆอ่ะแล้วทีเนี้ยเบลคกริฟฟินครับในฐานะของรับอันหนึ่งก็ได้เข้าไปร่วมงานนั้น แต่ว่าไม่ได้เข้าไปร่วมงานในฐานะแขกนะครับแต่เข้าไปร่วมในฐานะเหมือนประมาณว่าเอามาโชว์ว่านี่นี่คือ draft อันดับหนึ่งของเราเชิญดูให้เต็มตา เป็นยังไงดูหน้าตาเห็นแล้วหรือยังเป็นเหมือนเอาไปโชว์ตัวไปเป็นของสะสมของโดนัลด์สเตอร์ริงมากกว่าครับโดยในรายงานบอกนะครับว่าคำพูดคำจาของโดนัลด์สเตอร์ริงเนี่ยพูดเหมือนเบลคกริฟฟินเนี่ยเป็นเหมือนแค่ทรัพย์สินหรือเป็นแค่ของที่เอามาโชว์อยู่ในงานเท่านั้นนะครับมันก็เลยแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันของมนุษย์ที่เขากระทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง นี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุสำคัญครับว่าทำไมทางด้านของ เอ็น บี เอ โดยเฉพาะกับอดัมซิลเวอร์นะครับคือในตอนนั้นเนี่ยอดัมซิลเวอร์เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็น commissioner นะครับเพิ่งมาเป็นคนมีอำนาจใน เอ็น บี เอ ครับก็เลยบอกว่าไม่ได้ว่ะคนอย่างโดนัลด์สเตอร์ริงเนี่ยถ้ายังอยู่ใน เอ็น บี เอ อยู่ยังเป็นเจ้าของทีมคลิปเปอร์อยู่รับรองว่าทีมไม่มีทางเจริญอย่างแน่นอน แล้วก็มันสร้างผลเสียให้กับ เอ็น บี เอ เป็นอย่างมาก ดังนั้นตัวเขาครับเลยเลือกที่จะบีบบังคับครับให้โดนัลด์สเตอร์ริงบอกว่าขายทีมเถอะอย่าเป็นเจ้าของทีมอีกเลยนะครับด้วยวิธีการต่างๆ นานาซึ่งตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายครับก็เป็นสตีฟบอลเมอร์ที่ตัดสินใจซื้อทีม แอล เอ Clipper มาในราคา สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งตรงนี้จากรายงานข่าวบอกนะครับว่าไอ้ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปครับมันไม่มีใครอยากไปซื้อราคานั้นหรอกเพราะว่าทีมคลิปเปอร์เนี่ยนอกจากจะมีชื่อเสียงที่ไม่ดีผลงานที่ไม่ดีแล้วเนี่ยคือมันดูไม่มีอนาคตเลยครับแถมมันยังอยู่ในเมืองเดียวกันกับ แอล เอ Lakers ซึ่งนึกออกไหมอยู่ในเมืองเดียวกันเนี่ยปกติแล้วเนี่ยชาวเมืองมันก็ต้องมาเชียร์ทีมของเมืองตัวเองแล้วใครมันก็ต้องอยากไปเชียร์เลเกอร์มันไม่มีใครอยากมาเชียร์คลิปเปอร์หรอกแต่ว่าทางด้านของสตีฟบอลเมอร์ก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้สินี่คือโอกาสที่เราจะได้พัฒนาเมืองของเราให้มีทีมกีฬาที่แบบว่าโดดเด่นขึ้นมาอีกตัวหนึ่งมันไม่ใช่มีแค่เลเกอร์อย่างเดียวนะครับเขาเลยตัดสินใจซื้อมาแล้วตัวบอลเมอร์ก็บอกว่าต่อให้มันแพงกว่าในตลาดที่ทุกคนคาดการไว้ขนาดไหนก็ตามผมก็จะซื้อมันมาครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีตังค์ <laughs> ถ้าหากว่าเราไปดูรายได้นะครับหรือว่าทรัพย์สินโดยรวมของคุณสตีฟบอลเมอร์เนี่ยแกมีเป็นแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับมีประมาณ หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐดังนั้นเนี่ยการซื้อมาในระดับ สองพัน เนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวสตีฟบอลเมอร์เนี่ยแกซื้อทีมมา สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมแกยังสร้างสนามใหม่ครับนั่นก็คือ Intuit Dome นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเขาสร้างด้วยมูลค่าอีก สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นหมายความว่าสตีฟบอลเมอร์ลงทุนกับทีม แอล เอ Clippers ไปแล้วกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและถ้าหากถามว่าคุ้มไหมตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มีการตีประเมินราคาของทีม แอล เอ Clippers เนี่ยตอนนี้นะครับจากการที่สตีฟบอลเมอร์ทำทุกอย่างเรียกคนดูจะของทำกิจกรรมในสนามนู่นนี่นั่นเยอะมามันมีคลิปการให้คำสัมภาษณ์อันนึงนะครับของตัวแฟนๆ Clipper นะครับบอกว่าที่เขามาเชียร์ Clipper เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเชียร์ Clipper นะแต่ว่าพอ ตั้งแต่สตีฟบอลเมอร์เข้ามาเป็นเจ้าของทีมคลิปเปอร์เนี่ยต่อให้ตอนนั้นยังเป็นสนาม Staples Center นะครับคือยังใช้สนามเดียวกันกับเลเกอร์อยู่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่คลิปเปอร์แข่งเนี่ยมันจะมีของแจกตั๋วราคาก็ถูกแถมตัวนักกีฬาก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนคือมันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับก็เลยตัดสินใจมาดู แอล เอ Clipper บ่อยๆแล้วพอดูปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นแฟน Clipper ไปโดยปริยายคืออันนี้แม่งคือเหมือนแบบทุ่มทุนสร้างจริงๆอ่ะสตีฟบอลเมอร์คือเขาเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆไม่อาจจากศูนย์อาจจะติดลบด้วยซ้ำไปนะครับจนทำให้ทีมเนี่ยเริ่มมีแสงเริ่มคนแบบติดตามเริ่มดูเริ่มอะไรได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับมูลค่าโดยรวมของทีม แอล เอ Clipper นะครับจากการสำรวจของนิตยสาร Forbes นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย แอล เอ Clipper มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยตัวสตีฟบอลเมอร์เองก็น่าจะคืนทุนแบบไกลๆแล้วนะครับอาจจะไม่ได้คืนทุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบได้กำไรขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยที่เขาลงทุนไปตอนนี้มันเริ่มเสมอตัวแล้วแสดงว่าเขาทำดีจริงก็คือใช้เวลาประมาณสิบปีนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับมูลค่าของทีมก่อนที่สตีฟบอลเมอร์จะซื้อมานะครับในช่วงนั้นอ่ะช่วงประมาณปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับตัวทีม แอล เอ Clipper เนี่ยมีมูลค่าของทีมอยู่เพียงแค่ สี่ร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสตีฟบอลเมอร์เนี่ยทำให้ทีมมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาถึง สิบ เท่าเลยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก็มันเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับโอเคมันอาจจะมีส่วนครับแต่ว่าการที่เพิ่มมา สิบ เท่าเนี่ยมันมันเกินเงินเฟ้อแน่นอนมันคือการที่นะสตีฟบอลเมอร์แบบทำด้วยใจจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับบรรดาทีมงานรวมไปถึงผู้เล่นนะครับทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสตีฟบอลเมอร์เป็นเจ้าของทีมที่ค่อนข้างใส่ใจอย่างมากอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยด็อกริเวอร์เป็นโค้ชของทีม แอล เอ Clipper นะครับแล้วทางด้านของพอจอร์จกับคาวายอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาร่วมทีมซึ่งผลงานก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเลยได้มีการประชุมครับว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนโค้ชดีไหมตัวสตีฟบอลเมอร์เนี่ยก็เข้าไปพูดคุยกับคาวายแล้วก็พอจอร์จนะครับบอกว่าเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนโค้ชดีไหมเราจะทำโค้ชดีไหมโค้ชด็อกริเวอร์ยังดีอยู่มีการพูดคุยกันแบบดีๆจริงๆจังๆเพื่อสอบถามตัวนักกีฬาว่าเอ๊ะสิ่งที่พวกเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนักกีฬาเห็นชอบด้วยหรือไม่เพราะเขามองว่ายังไงซะเนี่ยตัวนักกีฬาเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกันกับโค้ชถ้าสมมติว่าเขาทำงานกันดีอยู่แล้วต่อให้ผลงานในสนามออกมายังไม่ค่อยดีในอนาคตมันน่าจะดีขึ้นแน่แล้วก็ถ้าสมมติว่าตัวนักกีฬามีความสุขเนี่ยผลงานในสนามมันก็จะดีขึ้นมาด้วยซึ่งแน่นอนครับทั้งสองคนก็เห็นตรงกันครับว่าเออเปลี่ยนโค้ชเถอะ <laughs> ก็เลยทำให้โค้ชด็อกริเวอร์นะครับไม่ได้คุมทีมคลิปเปอร์ต่อไปแต่ว่าคนที่เข้ามาคุมแทนก็คือตัวไทรอนลูและไทรอนลูก็สามารถทำผลงานทำให้นักกีฬาพอใจทำผลงานขึ้นมาได้ดีนะครับต้องบอกว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้เห็น แอล เอ Clipper เข้าสู่รอบชิงแชมป์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสถิติในการเล่นผลแพ้ชนะของ แอล เอ Clipper เนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างชัดเจนนะครับพวกเขากลายเป็นทีมที่หลายคนจับตามองมีการพูดถึงอย่างที่ผมบอกไปแหละว่า Clipper เนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จมากในรอบเพลย์ออฟเท่าที่ควรแต่ว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยทุกคนต่างก็พูดและยอมรับครับว่า Clipper เป็นทีมคุณภาพที่เราคู่ควรแก่การซื้อตั๋วเข้ามาดูแล้วก็ Clipper เองเนี่ยในฐานะของเราชาวไทยที่ดูจากทางบ้านเนี่ยพวกเขาก็เป็นทีมที่เราควรจะเสียสละเวลาเข้าไปดูถูกไหมครับคือเอาจริงๆคือบางทีมคืออย่างที่ผมย้อนกลับไปตอนแรกว่าผมไม่ค่อยได้ดู เอ็น บี เอ Final ผมอาจจะยังไม่ค่อยอินกับนักกีฬาชุดใหม่เกินไปหรือเปล่า คือไม่ใช่ว่าผมไม่ดูเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยกำพลมึงเสพแต่ story มึงไม่ดูความเก่งของนักกีฬา คือผมก็ดูความเก่งของนักกีฬาแต่ผมแบบผมดูแล้วผมก็แบบใช้คำว่ายังไม่อินดีกว่า ดูอยู่นะ แต่ยังไม่ค่อยอินนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมี story เรื่องราวที่สนุกสนุกเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ ดังนั้นใครที่อินกับ เอ็น บี เอ Final ในปีนี้เนี่ย อันนี้ผมดีใจด้วยนะ ถือว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ในการดูบาสจริงๆจังๆแบบเออผมผมผมรู้สึกชื่นชม แต่ว่าตัวผมอ่ะผมก็ยอมรับว่าผมอาจจะไม่ได้อินขนาดนั้นนะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่ตัวทางด้านของสตีฟบอมเมอร์ต่อ นอกจากจะดีกับตัวนักกีฬาแล้วเนี่ย ตัวสตีฟบอมเมอร์ยังดีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรหรือไม่อยู่ในองค์กรนะครับ ตรงนี้มีการรายงานมานะครับว่าสตีฟบอมเมอร์เนี่ยได้มีการสร้างสนามบาสนะครับทั่วแบบทั่วบริเวณรอบๆ คือในรอบๆเมืองอะรอบๆเมืองที่เขาอยู่นะครับประมาณ ห้าร้อย แห่งนะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้สังคมแบบให้แถวๆสนามของเขาเนี่ยมันมีแต่การเล่นบาสอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลย แล้วตัวสตีฟบอมเมอร์ก็บอกว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เขาขับรถผ่านไปแล้วก็เห็นเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสเล่นบาสอยู่ในสนามนะครับเล่นแบบมีความสุขมีรอยยิ้มอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เจ๋งมากเลยนะนี่สินะคือความสุขของการให้ <laughs> จริงๆคือผมจะบอกว่าเข้าใจสตีฟบอมเมอร์ก็ไม่ได้นะผมไม่ไม่เคยรวยเท่าแกอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออว่าคนที่มันมีเยอะขนาดนั้นแล้วเขารู้จักให้เนี่ยความสุขของเขามันคือแบบนั้นจริงๆว่ะแล้วนอกจากเรื่องของการสร้างสนามแล้วเนี่ยเขายังไปช่วยมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือเป็นโค้ชหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีมูลนิธิในการช่วยเหลือชุมชนบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งมันก็มีเหตุผลหลักๆ สองสาม อย่างนะครับอันแรกเลยก็คือเป็นการช่วยบ้านเกิดของตัวเองช่วยละแวกบ้านเกิดของตัวเองให้มันเจริญมากยิ่งขึ้นสองนะครับเป็นการ พี อาร์ ส่วนหนึ่งนะครับเอออาจจะ พี อาร์ ให้กับทีมคลิปเปอร์อาจจะเป็นการ พี อาร์ ให้กับตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับและสามครับเป็นการเลี่ยงภาษี <laughs> อันเนี้ยมันเป็นความจริงครับมันอาจจะฟังดูโหดร้ายไปหน่อยแต่ว่าเออการที่เขาทำมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นพวกรัสเซลเวสต์บรูคเควินดูแรนต์โคบีไบรอันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งครับการทำการกุศลในการสร้างมูลนิธิในการช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันช่วยลดภาษีครับแล้วพวกเขาก็เสียภาษีกันเยอะซะเหลือเกินนะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ครับในประเด็นนี้เนี่ยตัวไทโรลูเองเขาก็ยังรู้สึกชื่นชมสตีฟบอมเมอร์นะครับเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ไทโรลูเนี่ยเขาพยายามที่จะระดมทุนนะประมาณสิบล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะไปบำรุงบ้านเกิดของตัวเองแล้วทีนี้เนี่ยตัวสตีฟบอมเมอร์เนี่ยตัวเขาก็แบบว่ามึงไม่ต้องระดมทุนเอาไปเลยสิบล้านเชื่อแต่สุดท้ายจากรายงานก็บอกว่ามีการระดมทุนอยู่ดีนะครับ <laughs> ก็คือว่าไอ้เงินส่วนเกินที่มันเกินสิบล้านมาเนี่ยก็คือเอาไปสมทบเพิ่มหมายรวมระดมทุนจากคนอื่นเหมือนกันนะสตีฟบอมเมอร์มาช่วยอีกนะครับแล้วก็ได้เกินไปเท่าไหร่ก็เออไปช่วยเท่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่มากกว่านั้นที่ไทโรลูบอกก็คือว่าสตีฟบอมเมอร์นอกจากที่เขาจะให้เงินอย่างเดียวแล้วเนี่ยเขายังไปดูหน้างานด้วยว่าไอ้เงินที่เขาให้ไปไอ้เงินที่ทุกคนระดมทุนมาเนี่ยมันไปสร้างไปทำประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็เขาสามารถช่วยเหลืออะไรบ้างแล้วแถวนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่มันก็เป็นแค่โรงแรมเล็กๆนะครับมันไม่ใช่โรงแรมแบบห้าดาวหกดาวแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคือคนระดับมีเงินแสนล้านดอลลาร์สหรัฐอะมึงยอมไปนอนอยู่ในห้องโรงแรมเล็กๆโดยที่ไม่ได้บ่นอะไรสักคำนะครับแถมตื่นเช้ามาเนี่ยตัวสตีฟบอมเมอร์ยังไปบอกกับไทโรลูด้วยนะครับว่าโอ้โรงแรมนี้ดีจังเลยนะนี่เป็นคืนที่หลับดีที่สุดในรอบหลายปีเลยนะครับอะไรเงี้ยโอ้ตัวไทโรลูบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้เขารู้เลยครับว่าสตีฟบอมเมอร์จริงๆแล้วเป็นคนแบบไหนเขาไม่ใช่แค่คนที่แบบว่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอย่างเดียวเขาเข้าใจในการใช้เงินเขารู้จักใช้ชีวิตของเขาจริงๆครับเอาจริงๆนะไปนอนโรงแรมเล็กๆงั้นอ่ะมันไม่สบายเท่ากับไปนอนโรงแรมใหญ่ๆหรือว่าไปนอนบ้านตัวเองที่แบบว่าโอ้โหทุกอย่างแม่ง full option หมดแน่นอนนะครับแต่เขาก็รู้จักพูดแบบให้เกียรติให้น้ำใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าอันเนี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนอ่ะชื่นชมสตีฟบอมเมอร์หน่อยเพราะผมเห็นหลายๆคนเนี่ยมักจะไปแบบไปแซวสตีฟบอมเมอร์นะครับบอกว่าโอ้โหตอนเชียร์นั่งข้างสนามเนี่ยหน้าตาแดงเดี๋ยวเป็นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เวลาที่คลิปเปอร์แพ้เนี่ยก็เหมือนชอบไปสมน้ำหน้าสตีฟบอมเมอร์ว่าแบบอุตส่าห์ลงทุนขนาดนี้ทีมก็ยังแพ้เว้ยเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบอืมผมว่าเฮ้ยถ้าพูดในบริบทนั้นอ่ะเอาถ้าพูดถึงความสนุกเฉยๆเนี่ยมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนแบบรู้จักสตีฟบอมเมอร์ในมุมนี้หน่อยว่าเขาเองเนี่ยลงทุนกับทีม แอล เอ Clipper ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่เขาลงทุนทั้งจิตใจแล้วก็ลงทุนในเรื่องของแรงลงไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับโดยจอแดนนะครับอดีตเซนเตอร์ของทีม แอล เอ Clipper ก็บอกด้วยนะครับว่าในช่วงเวลานั้นน่ะสมัยนั้นตอนที่ทีมแบบมีการเปลี่ยนเจ้าของทีมอ่ะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะทั้งมุมมองทั้งการมาเล่นทั้งการฝึกซ้อมในสนามสตีฟบอมเมอร์เข้ามาดูแลแล้วก็ให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกคนนะครับมันเหมือนกับว่าเขาได้เปลี่ยนทีมเลยนะเขารู้สึกว่านี่แหละคือแฟรนไชส์บาสเกตบอลของจริงก่อนหน้านี้มันเหมือนแค่แบบมาทำงานตอกบัตรแล้วก็ให้แล้วแล้วจบกันไปเอาเงินแล้วก็แยกย้ายไปทำกำไรให้เจ้าของทีมแล้วก็กลับบ้านรอย้ายทีมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วดังนั้นเนี่ยนี่น่าจะเป็นประเด็นที่ผมอยากจะให้ลองเชียร์เออคลิปเปอร์บ้างแล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรเออเชียร์คลิปเปอร์เหอะแค่นั้น